ครับสวัสดีครับพบกับ ช่อง ฟอร์ด เก่งผู้ชนะสิบทิศนะครับ ครับวันนี้พบกับเก่งนะครับเวลาเดิมครับยามค่ำๆอย่างนี้นะครับ เวลาจะสองทุ่มแล้วนะครับวันนี้เก่งก็ นำรถมารีวิวให้ลูกค้านะครับได้ชมกันนะครับ ได้ดูติดตามในช่องของเก่งนะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่นของ Ford Ranger นะครับ Ford Ranger Wildtrak นะครับ ตัวนี้เป็น สี่คูณสี่ นะครับ นะครับ ตัวนี้รถ Ford Ranger Wildtrak สี่คูณสี่ สีเทานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตัวนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศลูกค้านะครับเข้ามาชมรถยนต์นะครับพอดีโชว์รูมเราปิดแล้วก็เลยมาดูรถยนต์คันนี้ครับเพราะว่า ศูนย์บริการศูนย์การขายเราปิดแล้วนะครับอันนี้มาจุดที่ผมรีวิวอยู่ก็ลูกค้าก็มาชมได้นะครับมาลูกค้ามาช่วงเย็นมาค่ำๆก็ อยู่บริการลูกค้านะครับ น้องเซลก็ดูแลลูกค้าอยู่ ตัวนี้นะครับก็ที่เปลี่ยนแปลงนะครับก็คือมีในส่วนของ เปลี่ยนชุดหน้านะครับกระจังหน้านะครับกันชนหน้านะครับ ตัวนี้ เปลี่ยนเป็นกันชนหน้านะครับ ชุดหน้าของ Raptor นะครับอ่า Raptor สังเกตตัวฟอนต์นะครับ F O R D F O R D นะครับ ก็มีไฟหรี่ ไฟ แอล อี ดี สามจุด กล้องหน้ายังติดตั้งเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ที่เปลี่ยนนะครับ คือเปลี่ยนชุดหน้าทั้งชุดนะครับยกชุดนะครับ ตั้งแต่นี้เลยนะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดู อ่านี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เรายกเปลี่ยนเลยนะครับ ทั้งชุดนะครับเดี๋ยวดูตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ส่วนอ่าเซนเซอร์สี่จุดยังใช้งานปกตินะครับ ลายนี้นะครับแล้วก็ในในชุดนี้นะครับนอกจากมีกระจังหน้าแล้วนะครับ ก็ยังจะมีในส่วนของ คิ้วโป่งล้อนะครับอยู่ชุดเดียวกัน เป็นลายเรียบสวยหรูครับผม มายกชุดก็คือมีกระจังหน้ากันชนหน้านะครับแล้วก็คิ้วโป่งล้อ มาที่ไฟนะครับตัวนี้เป็นระบบไฟแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับจะมีในรุ่นของ Ford Ranger Wildtrak สี่คูณสี่ เท่านั้นนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี เต็มระบบ ด้านล่างนะครับก็มีไฟตัดหมอก อ่า เราจะมองเป็น แอล อี ดี นะครับ มาด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า มองให้มองมุมกว้างนะครับเองถ่ายมุมกว้างให้ดู อ่าตัวนี้ ยกสองนิ้วครับอ่าเพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้เปลี่ยนล้อครับล้อเดิมเป็นขอบสิบแปดนะครับตัวนี้ใช้เป็นล้อขอบยี่สิบนะครับ ขอบยี่สิบแวมไพร์นะครับนี่ ให้ดูเลยครับ ล้อแวมไพร์ ขอบยี่สิบ เอ แวมไพร์ ขอบยี่สิบลบยี่สิบสี่นะครับ ลบยี่สิบสี่ ใช้ยาง Otani นะครับรัดกับยาง Otani ยางสามสามนะครับ ยางสามสามสิบสอง อาร์ ยี่สิบนะครับ Otani เป็นยาง all terrain นะครับ ตัวนี้วิ่งทางเรียบก็ดีนะครับ วิ่งลุยได้บ้างนะครับตัวนี้ ตัวนี้เสียงเงียบนะครับยางตัวนี้ เป็นยางบางๆนะครับ เก็บเสียงได้ดีครับ คราวนี้พอ รัดยางขอบยี่สิบนะครับแม็กขอบยี่สิบนะครับตัวนี้ยกสองนิ้ว ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนปีกนกนะครับ เปลี่ยนปีกนกนะครับ แล้วก็เสริมเหล็กกันโคลงนะครับเพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือ รถที่ยกสองนิ้วแล้วก็ใช้ล้อใหญ่ขนาดนี้ครับคือองศาของปีกนกมันก็เปลี่ยนไปใช่ไหมครับ อันนี้ก็ลูกค้าแนะนำนึงนะครับก็คือเปลี่ยนปีกนกนะครับ เสริมเหล็กกันโคลงให้ด้วย ครับเพื่อให้ประสิทธิภาพในการขับขี่รถยนต์นะครับยกสูงดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ด้านข้างนะครับสัญลักษณ์ไบค์เทอร์โบนะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่ครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ สองร้อยสิบ แรงม้าเทอร์โบคู่นะครับ อย่างที่บอกครับมีกล้องรอบคันเมื่อกี้มีกล้องด้านหน้าแล้วนะครับคราวนี้ก็มีกล้องด้านข้างนะครับมีตรงกระจกนะครับกระจกด้านซ้ายด้านขวานะครับแล้วก็จะมีกล้องด้านหลังนะครับ ตัวนี้มีราวหลังคานะครับตัวนี้มาจากโรงงานนะครับไม่ได้ชุดแต่งนะครับมันมาจากโรงงานเลยนะครับราวหลังคาของเจ้า Wildtrak นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าติดฟิล์มนะครับความคมเข้มของฟิล์มลูกค้าเลือกได้ครับผม ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากขับขี่สบายตาก็เป็นข้างหน้าสี่สิบรอบคันหกสิบหรือใช้ชอบ private ก็เป็นหกสิบรอบคันหรือหกสิบ แปดสิบก็ได้ครับตัวนี้ฟิล์มเราใช้ของเซรามิกเลยนะครับนี่ครับ อ่า ฟิล์มเซรามิกแถมให้เลยนะครับคือลูกค้า บางทีไป ดูกับเซลล์บางท่านหรือ รถยนต์บางยี่ห้อเนี่ยต้องขอนะครับอันนี้คือแถมเป็นฟิล์มเซรามิกให้เลยนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีตัว เบ้ากัน รอยนะครับตัวนี้ถ้า จริงๆแล้วถ้าลูกค้าป้องกันรอยขีดข่วนก็ได้คนที่จะติดได้นะครับตัวนี้ อาจจะไม่ชอบก็ได้เลยไม่เลยไม่ได้ติดตั้งไป ครับแต่แนะนำติดได้นะครับตัวนี้สวยดี มาที่บันไดข้างนะครับตัวนี้บันไดข้างของเจ้า Ford Ranger Wildtrak นะครับตัวนี้เป็นบันไดข้างแบบ two-tone นะครับนี่ครับเป็นสีดำด้าน นะครับ นี่ ตัดกับสีบอลนะครับ สีโทน แข็งแรงครับ ยึดเกาะกับคัสซีนะครับ มาด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นสปอยเลอร์นะครับอ่าไอตัวตีเป็น roll bar นะครับ อ่า roll bar มาจากโรงงานนะครับถ้าเป็นรุ่น Wildtrak นะครับก็จะมีราวหลังคา มี roll bar มาให้จากโรงงานนะครับ นี้สวยเลยนะครับ บันไดเหยียบข้างนะครับตัวนี้ ปกติจะมีบันไดท้ายใช่ไหมครับตัวนี้มีบันไดเหยียบข้างด้วยช่วยให้เราขึ้นลงนะครับ ขึ้นสัมภาระลงสัมภาระนะครับได้สะดวกง่ายขึ้นนะครับโดยเฉพาะรถที่ยกสูงเนี่ยมันขึ้นยากใช่ไหมครับอันนี้ก็คือมีบันไดข้างให้นะครับปกติเราจะเหยียบอาศัยเหยียบยางขึ้นรถนะครับตอนนี้ก็ต้องมีบันไดข้างให้นะสะดวกกว่าครับตัวนี้ ล้อเนี่ย ยกมาแล้วสองนิ้ว ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับพิเศษนะครับของเรานะครับเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวนะครับในไทยนะครับตัวนี้ฟอร์ดเรานะครับออกแบบนะครับ ตัว โช้คนะครับอยู่นอกคัสซีนะครับนี่ครับเห็นไหมคัสซีครับ อ่าตัวโช้คอยู่นอกคัสซีนะครับช่วยให้อ่าการทรงตัวการยึดเกาะถนนทำได้ดีขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ มาด้านท้ายนะครับ นี่ครับดูไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ มี blind spot radar นะครับ ตัวนี้เนี่ยคือเป็นตรงจุดอับสายตานะครับสมมติว่ารถเราเนี่ยนะครับขับอยู่นี้คือเราจะเปลี่ยนเลนนะครับและคราวนี้มีรถด้านท้ายเนี่ยซึ่งมีโอกาสทำความเร็วได้มากกว่าเรานะครับอาจจะชนท้ายกันนะครับตัวนี้เขาจะส่งสัญญาณไปที่ กระจก อ่าทั้งซ้ายและขวานะครับอ่าเป็นตัวสีส้มๆนะครับไฟเตือนนะครับไม่ให้เราออกเลนนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เป็น แอล อี ดี เต็มระบบครับนี่ มองเห็นแต่ไกลครับขับกลางคืนนี่คือมองไงก็เห็นครับมองไงก็รู้ว่าเป็นเจ้าฟอร์ดครับเพราะเต็มเด่นเต็มตาขนาดนี้นะครับ โทษทีครับ อ่าด้านท้ายนะครับตอนนี้ ติดตั้งอุปกรณ์นะครับข้อฝาท้ายนะครับเห็นไหมครับ คำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ ตัวนี้เราไม่ได้เจาะตัวถังรถนะครับตัวนี้เป็นตัวครอบนะครับ ตัวครอบนะครับเราเว้นช่วงตรงนี้ไว้ตรงโลโก้ฟอร์ดนะครับเพราะใต้โลโก้ก็จะมี กล้องมองหลังให้ด้วยอ่านี่ครับ แล้วก็พิเศษนะครับมีอ่าโลโก้อะคริลิกนะครับคำว่า Ranger นะครับ จริงๆเรามีได้หลายสีนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งเป็นสีดำนะครับก็ตัดกับตัวรถนะครับที่เป็นสีเทา สวยครับตัวนี้ ดูมุมกว้างหน่อยครับ แล้วก็ บันไดหลังนะครับบันไดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นจะมีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดนะครับหนึ่งจุดนะครับสองจุดนะครับ สามจุดสี่จุดยังใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับของเดิมนะครับ อ่าแล้วก็คันนี้นะครับ ติด roller ไฟฟ้านะครับ roller ไฟฟ้านะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ของแบรนด์แฮมเมอร์นะครับ ตัวนี้ใช้งานเปิดปิดได้นะครับแล้วก็ มีเปิดปิดไฟข้างในด้วยนะครับ ข้างใน ตัวนี้ปิดได้สามระบบครับทั้ง ตัว manual นะครับ แล้วก็ ปิดจากตัว หน้ารถใช่ไหมครับตัวตัวรถนะครับแล้วก็ตัวจากท้ายรถนะครับตรงนี้ตรงนี้ อาจจะมืดสักหน่อยนะครับ แล้วก็ปิดจากรีโมทนะครับหรือจะเชื่อมต่อจากมือถือก็เปิดปิดได้ครับผม ตอนนี้มีคู่มือให้นะครับ ส่วนฝาท้ายนะครับเป็นแบบผ่อนแรงนะครับอ่าฝาท้ายผ่อนแรงนะครับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายตัวเล็กนะครับใช้งานได้ปกตินะครับฝาท้ายไม่หนักนะครับฝาท้ายผ่อนแรงนี้จะมีตั้งแต่ในรุ่นของรุ่น Ranger Sport นะครับ ครับเดี๋ยวเก่งไปสรุปอ่า อุปกรณ์ด้านหน้านะครับให้ลูกค้านะครับ ครับตอนนี้ก็คือภาพรวมของ อุปกรณ์ตกแต่งชุดนี้นะครับเก่งสรุปให้นะครับคือตัวนี้เป็น Ford Ranger Wildtrak สี่คูณสี่ นะครับราคาจำหน่ายตอนนี้นะครับ หนึ่งล้าน สามแสน หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับตัวนี้เป็น Wildtrak ขับสี่นะครับ ที่แต่งอุปกรณ์ไปนะครับที่เห็นชัดก็คือเป็นตัวชุดหน้าของทรง Raptor อ่าโทษทีชุดหน้าของ Raptor นะครับ กระจังหน้านะครับกันชนหน้านะครับแล้วก็คิ้วโป่งล้อนะครับเปลี่ยนล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับอ่าล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับ เอแวมพายนะครับ รัดยางสามสามโอ otani นะครับ อ่าครับ แล้วก็เปลี่ยนปีกนกอ่า เหล็กกันโคลงนะครับ ครับแล้วก็ไฟฟ้านะครับฝาครอบท้ายนะครับ อ่า ตัวนี้ครับ ตัวนี้นี่ของสำหรับ Ford Ranger Wildtrak นะครับเรามีแคมเปญนะครับดาวได้ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับดาวเริ่มต้นได้ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาจำหน่ายตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท นะครับลูกค้าสามารถแบ่งจ่ายได้ตั้งแต่ สี่สิบแปด เดือนถึง แปดสิบสี่ งวดนะครับ หรือเก่งอาจจะลงแคมเปญไว้ลงใต้คลิปนะครับ หรืออาจจะโทรมาสอบถามเก่งก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับอ่าเก่ง อ่าขอปิด คลิปทาง ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ เก่งขอปิดการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตามเก่งในช่องทางออนไลน์นะครับช่อง YouTube นะครับ ในช่อง ฟอร์ด เก่งผู้ชนะสิบทิศนะครับ นะครับทางเพจก็คือ ฟอร์ด เก่งผู้ชนะสิบทิศชื่อเดียวกันนะครับ ครับหรือโทรมาที่ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด หกนะครับสายด่วนนะครับโทรตรงมาเลยนะครับ ครับหรือถ้าอ่ายังไงฝาก ติดตามผลงานเก่งนะครับในช่องทางการขายต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ครับขอบคุณครับ